บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโครงการช้างโมบายฟุตบอลยูนิต ณ ดอยสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ กับกิจกรรมสร้างรอยยิ้มสู่ชุมชน กีฬาฟุตบอลคืออีกหนึ่งกิจกรรมที่เยาวชนไทยให้ความสนใจ อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะและพัฒนาปฏิภาณไหวพริบได้เป็นอย่างดี
ไทยเบฟมาเติมเต็มให้กับ เยาวชนชาวม่อนแจ่มนะครับนำ อุปกรณ์กีฬารวมไปถึงผู้ฝึกสอนสิ่งดีๆมาต่างๆ มามอบให้กับน้องๆชาวม่อนแจ่มก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณไทยเบฟนะครับที่ให้การสนับสนุน การทำงานของมูลนิธิมาโดยตลอด และนำโครงการดีๆมาให้กับมูลนิธิและก็พี่น้องชาวไทยทุกคนครับ
Pattern ในการสอนฟุตบอลของเราของโครงการนี้ เราต้องการให้สนุก กับการเล่นฟุตบอล ต้องการให้มีเทคนิค เมื่อเด็กสนุกในฟุตบอลแล้วเนี่ยเขาจะมีความตั้งใจ มีทัศนคติที่ดี มีร่างกายที่แจ่มใส ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเคร่งเครียดกับการเล่นฟุตบอล อันนี้คือปรัชญาของโครงการเราเลย
ดอยสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ จึงถือเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ได้รับความสุขและรอยยิ้มที่ส่งต่อความรู้จากโครงการช้างโมบายฟุตบอลยูนิตเพื่อพัฒนาเยาวชนในชุมชนสู่อนาคตที่ดีต่อไป
ดีใจมากครับ ได้เล่น small size game ได้ยืดส่วนมาก ส่วนมากนี้จะเป็นวอร์มร่างกาย แล้วก็ได้ส่งบอลเลี้ยงบอล แล้วก็เดาะบอลฮะสอนให้มีความอดทน สอนให้รู้แพ้รู้ชนะครับ แล้วก็สอนให้มีน้ำใจนักกีฬา
ไทยเบฟขอบันทึก โครงการช้างโมบายฟุตบอลยูนิต ณ ดอยสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ กับกิจกรรมสร้างรอยยิ้มสู่ชุมชน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน